โอเคครับสวัสดีครับเล่น เกม Cookie Run นะไม่ใช่ Cookie Run นะครับมันชนไทยในโลกแคนดี้เมือง ไอที่เป็นแฟน Cookie Run แล้วเนี่ยก็ ใครยังไม่เคยเล่น Cookie Run เนี่ยก็มาโหลดเล่นกันได้นะครับทำคะแนนเก็บไว้โอ้อวดกับโอ้อวดใครก็ได้ถ้าใครทำคะแนนเยอะ กว่าเพื่อนนะครับ ก็ ไปเล่นกันเองนะเดี๋ยวรอโหลดข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ในรายการ Night Day TV นะครับ Subscribe ไลค์แชร์นะครับ ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะลดเสียงเกม พอประมาณแม่งดังครับ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงผมก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับไอ้น้องเอ้ย คะแนนกันได้ดีอย่างเงี้ยนะครับแต่ผม คะแนนเยอะอยู่พวกนี้เลยนะครับผมคะแนนก็อยู่ตกอยู่ที่ประมาณ6 ล้านนะครับ โอ้ ระดับ ตึงนะซึ่งจะเลเวล2นะครับแต่ว่าผมเติมโค้ดไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้โค้ดทางนะ โค้ดไหนใช้ไม่ได้ก็ บอก โอ้ยเหี้ยได้รับของเยอะเลย รวยแน่เลย สำหรับใครที่ยังไม่สับตะไคร้ครับก็ สับตะไคร้เบาๆนะครับข้างล่างนี้ ช่องนี้รีวิวเกมครับไม่ใช่พี่อาร์มนะ ไม่ใช่พี่อาร์มนะ โอเคกล่องเดี๋ยวค่อยมาเปิดที่หลังนะ เชิญเพื่อนแล้ว แค่หนึ่งคนแล้วกัน ไป โอเค 5,000 บาทเป็นของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ คุกกี้ที่ผมใช้กับแพนที่ กับพี่ใช้เนี่ย ก็เป็น คุกกี้รส ซากุระนะครับ แล้วก็แพนที่ผมใช้ก็เป็น ลูกแก้วหิมะนะครับ ทำ พออัปเกรดเต็มแล้วเนี่ย ก็จะได้สมบัติมาอย่างเยี่ยงนี้นะครับ วิธีใช้ มันจะ drop หัวใจอันเล็กมานะครับ แล้วมันก็จะเอาเยลลี่เกล็ดหิมะนะครับ ซึ่งทำคะแนนได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าทำคะแนนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ให้พูดพังนำเพลงกันดีกว่า เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าผม จะเทพแล้วนะครับเหงื่อ สุ่มเดียว อัพอัพ อัพ อีกนิด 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 เห็น อัพนี้ก็ได้ กูอัพเที่ยอะไรไม่ ดูสัตว์ นะครับ ไปเลย โอ้โห เพลงเลยสัตว์นะ ไปลุยกันเลยอ่ะ อะไรเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยครับมันจะทำคะแนนได้ดีเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวครับ แป๊บเดียวผมได้5 ล้านแล้วครับสุดยอดมากเนี่ยครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เยลลี่เกรดหิมะมันจะออกมาน้อยอยู่นะแต่ถ้าอัปเกรดเต็มแล้วเนี่ย จะได้เยอะนะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับ น้ำแข็งได้แล้วนะ นี่ครับ นี่ โอ้โหชนไปหนึ่งตอนนี้ ผมก็จะไม่ชินกับ การเล่นเกม COOKIERUN นะ เฮ้ยอย่าพูดเสียหายดิ ครับครับเนี่ย พูดโดดได้ของแต่ก็ต้องเฮ้ยกล่องลุกเย็บตายแล้ว ไอ ลูกแก้วเกล็ดหิมะเนี่ยจะส่งหัวใจมา ทีเดียวนะ ก็ดีเลยทีเดียวนะ ไม่ใช่ไปดีป่านนั้นนะ สุ่มเอานะ โบนัส time ผมก็จะไม่ได้อัพเลยเนี่ย ตังผมอันนี้ก่อน สามไป แป๊บเดียวได้11ไปเลย นี่ พอลงเสร็จก็จะมีหัวใจ ของลูกแก้วหิมะเนี่ย ลูกแก้วหิมะเนี่ยออกมาได้สักพักหนึ่งนะ แล้วก็จะทำงานให้ครับ โบนาม เย้โบนัสทามครับ เอ้ย ตาย มา วิ่งไปเลยเสีย โอเค โอเคเนี่ยบินอีกแล้วบินอีกแล้วบินอีกแล้วนี่ครับ เจลลี่หิมะก็ทำได้คะแนนเยอะพอสมควรเลยนะ เห็นไหม ไปไป นะครับ ใกล้ตายแล้วนะครับ ฟื้นคืนชีพได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เอ้า เดี๋ยวฉันจะบินไปก็ ครับผม ฉันจะบินไปก็เอ้ยเก็บหิมะ เก็บแก้ว บินไปบินไปเลย ใกล้20 ล้านแล้วนะครับ20 ล้าน มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะเนี่ย พยานไม่ใช่นะ ไม่ใช่สักขีพยาน ขึ้นไปข้างบนทำไมนะ ขึ้นไปดีแล้ว นี่ครับฟื้นคืนชีพได้ เดียวนะ ปึ๊ดนี่ เยี่ยมเยี่ยม แล้วรอแล้ว รอแล้ว จึ๊ดจึ๊ด จึ๊ด อ๋อ หมอบครับหมอบ ระหว่าง ที่ชน เกียร์ค้างเนี่ยก็ คะแนนด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ อย่าไลค์ใช้ด้วยนะครับแชร์ด้วย เลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นยังไง เอ๊ะเดี๋ยวรอเปิดกล่องลุงครับ เพราะว่า กล่องลุงดี ทีครับ4 โมงแล้ว กล่องลุง1 2 3นี่ครับ ได้เลยโอ้โห ทางที่จะดีเลยเป็นวัตถุดิบนะครับ เลเวล3แล้วนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันในคลิปหน้า